สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา2บาทนะครับเป็นเหรียญ2บาทที่ออกใช้งานในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ สำหรับเหรียญ2บาทนั้นเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าออกใช้งานครั้งแรกปีพ.ศ. 2548 นะครับ ก็มี 48 49 50 นะครับซึ่งเป็นโลหะสีเงินนะครับ หลังจากนั้น พอปี 2551 ก็จะเป็นโลหะสีทองนะครับสีเหลืองนะครับสีทองครับ ก็ใช้เรียกงานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับเพราะว่ามีแค่3ปีพศนะครับโลหะสีเงินมี48 49 50อย่างที่แจ้งแล้วนะครับผม ก็เป็นปีหายากนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่ต้องการเก็บสะสมให้ครบปีพศนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับผมยินดีขายให้บ้างครับมีแบ่งขายนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ